อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
หลายตึกในบ้านเราก็บริหารที่จอดรถกันได้ห่วยแตกมากๆเหมือนกันนะครับพี่แพทอ่ะมากันที่ อืมจ๋า
ถ้าเป็นตึกของเอกชนเนี่ยนะครับ แล้วเขาจะ สำรองที่ไว้ให้ผู้บริหารระดับสูงมากเนี่ยเราเข้าใจ เพราะท่านก็คงมีอายุแล้วก็เวลามีค่าจะให้มาวนเนี่ยไม่ต้องจอดคนขับรถจอดให้แล้วเข้าชั้นนั้นไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงพรรคการเมืองหรือว่าสสซึ่งทำหน้าที่ให้กับประชาชน แล้วก็พูดถึงความเท่าเทียมว่าสสไม่ได้ทำตัวเหนือกว่าประชาชนอะไรเงี้ย เรื่อง อภิสิทธิ์อย่างเงี้ยมันต้องเลิกฮะ
ครับ เรื่องอาหารด้วยถูกไหมครับพี่แพทอยากจะให้จัดการแก้ปัญหาเรื่องอาหารที่สภาที่เป็นดราม่ามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังไงบ้างครับ
โอ้โห มูลค่าค่าอาหารของรัฐสภาเนี่ยทั้งการประชุม วาระของสมาชิกสภา วุฒิสภากรรมาธิการ แล้วก็นัดพิเศษต่างๆเนี่ย ปีละ100 กว่าล้านนะคุณวารินนะครับ แล้วก็ เนี่ยมีอาหารเหลือ ขนาดว่าเจ้าหน้าที่และแม่บ้านเอากลับไปแล้วก็ยังเหลืออยู่ แล้วมาพูดถึงว่าเสียดายต้องเอาไปทิ้งอะไรเงี้ย คุณก็บริหารให้ดีสิครับนะครับ คุณก็ไม่ต้องมาทำอาหารไว้เผื่อตามจำนวน
อืม
750 คน แล้วมากัน100กว่าคน200กว่าคนอย่างเงี้ยมันต้องมีวิธีดีกว่านี้นะครับ
อืมอืม
ว่าวิธีที่ เอาบัตรทำบัตรแบบ ดิจิทัลก็ได้นะครับ แล้วก็มา สั่งอาหารเอาหรือว่า
อืม
มันก็มีผลประโยชน์อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเรื่องการทำ catering ในองค์กร ขนาดนั้นมันก็ว่าด้วยสัมปทานใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันมีวิธีการจัดการได้ดีกว่านี้อยู่แล้วอยู่ที่ว่ามี will หรือมีความตั้งใจมีสำนึกด้วยหรือเปล่านะครับที่จะจัดการเรื่องนี้สำนึกเรื่องของการประหยัดด้วยนะครับคิดว่าคงยากเพราะว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของงบประมาณมากกว่าว่าใครได้สัมปทานไปด้วยนะครับอ่ะ สภาเมื่อวานนี้มีอะไรที่เป็นสีสันบ้างไหมครับที่พี่แพทอยากจะหยิบมาไฮไลท์
นอกเหนือจากเรื่องที่เราพูดเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเขาเรียกว่ามันเป็น irony อ่ะมันเป็นเรื่องตลกที่ประชดสิ่งที่กำลังเป็นอยู่เพราะรัฐบาลนี้พูดถึงว่าจะไม่มีการทุจริตหรือ corruption แต่ที่พูดมาเนี่ยเรื่องแถวแถวสภาเนี่ยมันไม่ได้ดูโปร่งใสอย่างนั้นเลย แต่ว่าคนที่โดดเด่นมากเนี่ยนะครับก็กลายเป็น รัฐมนตรีปลักคลังนะฮะเดิมทีเธอจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีคลัง ตอนนี้ก็เหลือแค่ปลักคลัง นะครับ ก็ลุกขึ้นมาในX หรือว่า Tweet World เนี่ยเขาก็เรียกเธอว่าสสปากแจ๋ว <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ ก็ออกมาที่มันก็ตลกอะมันก็ irony อยู่ดีอะไปว่า รัฐบาลและคุณเศรษฐาเนี่ยว่า อย่าไปให้สัญญาอะไรที่ทำไม่ได้ เพราะมันถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน
เอา
อ้าวคุณเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอโผล่มาแล้วคุณคิดว่าจะได้เป็นรัฐบาลแล้วคุณก็บอกเลยว่าเงินเดือน
เอา
450 บาทต้องรอไปก่อน หรือว่าคนชรา 3,000 บาทก็ต้องรอไปกว่าจะไปได้ปี 2570 อะไรเงี้ย คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ คุณเป็น เรียกว่า early onset of Alzheimer นะครับ เป็น
เออ
อาการอัลไซเมอร์ที่ก่อตัวระยะ แรกแล้วจำอะไรไม่ได้เลยเงี้ย แล้วยิ่งพูดนะครับมันก็ยิ่งเข้าตัว แล้วมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าใคร ลุกขึ้นมาคือผมก็ไม่ได้ปลื้มรัฐบาลที่เพื่อไทยนำหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเราดูวิธีการสื่อสารแล้วก็ลีลาของเขาเนี่ยเราบอกว่า เออ คนเรานี่เนอะถ้ามัน ไม่จดจำว่ามันจะเข้าตัวมันก็สะดวกดีเนอะก็ ว่าไป
30 บาทรักษาทุกโรคยกเว้นอัลไซเมอร์รักษาไม่หาย ในหมู่บรรดานักการเมืองนะครับ
ใช่
เป็นอย่างนี้กันหมดเลยครับแค่สลับขั้วปุ๊บเนี่ยนิสัยเปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่ายืนอยู่ฝั่งไหนของสภานะครับเป็นฝ่ายชี้แจงหรือเป็นฝ่ายตรวจสอบนะครับหรือเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตรวจสอบเราก็จะเห็นเป็น วงเวียนวงจรอุบาทอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ10,000 บาทดิจิทัลก็เป็น issue อยู่เป็นประเด็นอยู่นะครับว่าแล้วจะเอาเงินมาจากไหนสรุปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นแจกหนี้มากกว่าหรือเปล่านะครับจะกลับไปสู่วังวนเดิมไหมจำนำข้าว ยังชำระหนี้ไม่หมดเลยนะครับกำลังจะมีก้อนใหม่ตามมาแล้วหรือยังถ้าไม่เคลียร์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เคลียร์นะครับเรื่องของที่มาว่าจะเอางบประมาณมาจากไหนในการมาใช้หรือว่า จัดทำนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยครับเงินดิจิทัล
คือที่มาเนี่ยมันเป็นที่สงสัยแล้วก็ มองไปทั่วๆว่ายังไง นะครับว่าจะเป็นเงินจากภาครัฐหรือว่าจะไปหาแหล่งไหนมาก็ตามแต่ principle หรือว่าหลักการพื้นฐานนี่คุณวรินทร์มันเป็น blockchain มันเป็น digital money ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ได้รับรองว่าสามารถที่จะ ชำระการซื้อจ่ายใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย ทุกอย่างก็อยู่ใน แอปพลิเคชันใช่ไหมครับ เอาไปซื้อร้านเนี่ยจะต้องยอมรับการจ่ายด้วย digital money แล้วร้านจะต้องเอาใช้เงินเนี้ยไปซื้อของจากสมมุติว่าเราเป็นร้านปลีก ร้านรับเงินของ ผู้ซื้อไปแล้วเนี่ยต้องไปซื้อของจากร้านส่ง ร้านส่งก็ต้องรับ digital money ร้านส่งก็ต้องไปสั่งของจากผู้ผลิต ก็ต้องจ่ายเป็น digital money เพราะว่าถ้าไม่ได้จ่ายเป็น digital money ก็ต้องควักเงินสด หรือว่าเงินที่ตัวเองหมุนออกมาแล้ว
อืม
digital money ก็คาอยู่อย่างนั้นเหรอครับอ่ะจ่ายไปสมมุติว่ามี manufacturer หรือว่าผู้ผลิตเนี่ยที่จะรับเงินดิจิทัลไปจากผู้ค้าส่งเนี่ยแล้วก็จะเอาเงินไปจ่ายค่าวัตถุดิบค่าแรงเป็น digital money เหรอคุณวารินมันก็ วนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ยจนกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะ แสดงการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเงินสกุลนี้ถูกต้องตามกฎหมายไม่งั้นเนี่ยมัน ไม่มีคนที่ทำร้านค้าเนี่ยนะครับเขาได้เงินมามันจะต้อง จ่ายไปได้มันจะต้องเป็นเงินที่สามารถจะหมุนในระบบได้ไม่ใช่เอาไปซื้อวัตถุดิบไปทำอะไรต่อกันไม่ได้เพราะว่ามันคาอยู่ใน
อืม
แอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ครับ
ไปต่อไม่ได้ทุกประการนะครับ
คือถึงจุดหนึ่งมันต้องเป็น cash ที่แบบว่ามีคนรับรองอ่ะแล้วใช้ได้จริงถึงจะบอกได้ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไม่งั้นมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นคูปองนะครับถึงจะเป็นบล็อกเชนก็ตามนะครับก็เดี๋ยวรอดู
อ่า
ความชัดเจนหรือจะเป็นความวิบัติที่จะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ ระยองฮิครับกับเรื่องของ แนวคิดทฤษฎีที่ก้าวไกลชนะอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้พี่แพทย์พูดแล้วก็อยากจะพูดอีกกับวิธีคิดของบรรดานักวิเคราะห์
ก่อนอื่นตอบผมมาก่อนระยองฮิสั้นคืออันนี้เข้าใจฮิสั้น แต่ฮิยาวทำไงครับออกเสียงไงครับ
ระยองฮี เหรอ
มันก็ฮีสิไม่ใช่ฮีอ่ะจันเขาบอกว่าจันฮิยาวแล้วฮิยาวมันออกเสียงไงนะ
เอ้ย
ก็ อันเนี้ยนะครับก็ผม ลงไว้ใน Facebook ของผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อย่างมั่นใจว่ายังไงระยองก็เลือกพรรคเดิม แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับว่ายังไงเขาก็เลือกก้าวไกลทั้งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ลุงชวนไปลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยอ่ะคิดว่าจะแบบดันดึงขึ้นมาได้อะนะครับเพราะว่าผู้ที่ประชาธิปัตย์ส่งไปก็เป็นนายแพทย์ใช่ไหมครับแล้วก็อายุ61ท่านก็
อืม
เกษียณแล้วผลงานตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มากมาย อย่างเงี้ยแต่ผมก็บอกว่าระยองก็เลือกก้าวไกลอยู่ดีแหละแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ตกใจไม่ผิดหวังแต่ตอนนี้มันเกิดกระแสจากนักวิชาการและก็นักวิเคราะห์ต่างๆหรือเอาเรื่อง
อืม
Cyber War ขึ้นมาอีกนะครับว่าที่ก้าวไกลเนี่ยยังได้ชัยชนะอยู่เพราะว่าเขาทุ่ม ให้กับการสื่อสาร ออนไลน์นะครับว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้คนเนี่ยยังเลือกก้าวไกลต่อไปเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะแข่งขัน
<laughs>
ในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือว่าในครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นอะไรเงี้ยคำถามของผมเหมือนเดิมเมื่อ3 เดือนที่แล้วอะ แล้วจังหวัดที่เขาไม่ได้เลือกก้าวไกลเลยแล้วเขากวาดเรียบทั้งจังหวัดอย่างเงี้ยเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เหรอครับ ทำไมเขาไม่ตกเป็นเหยื่อ
เออ
ของ cyber war นะครับ
เออเออ
พะเยาเนี่ยกวาดเกลี้ยงคุณธรรมนัส
เออ
นะครับ
เออ
ซึ่งตอนนี้คุณธรรมนัสก็จะมี คนจับตามองว่ามีบุรีรัมย์โมเดลใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
บุรีรัมย์เนี่ยคือคุณเนวินตระกูลชิดชอบ
อืม อืม
กวาดได้หมดแล้วก็ยัง ภูมิใจไทยคิดดูคุณชาดาอุทัยธานีก็ได้
อืม อืม
คือตรงนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เหรอครับผู้คนไม่เคยเห็น ข้อความการล้างสมองของ I.O. เหรอหรือว่าสุพรรณบุรีอย่างเงี้ย
เออ
นะครับ
เออ
จังหวัดสุพรรณไม่มีเน็ตเหรอคุณวาริน
นั่นน่ะสิครับตรรกะแปลกๆนะครับในการวิเคราะห์ก็ไม่เป็นไรฮะเขาวิเคราะห์มาเราก็ต้องวิจารณ์อย่างนี้ต่อไปอีกแหละครับว่าตรรกะยังเพี้ยนยังแปลกอยู่นะครับ I.O. ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคือก็คนระยองเขาจะเลือกแบบนี้อืม
อ้าว ใช่ แล้วก็การไปลงพื้นที่เนี่ยได้สัมผัสตัวจริงๆมีการไปฟังการปราศัยและปรบมือโห่ร้องอะไรเงี้ยแต่พอตอนเลือก
อืม อืม อืม
ไม่ได้เลือกไปเลือกอย่างอื่นซึ่งเหมือนกับการที่ลุงตู่ไปลงพื้นที่นะครับในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมทางภาคใต้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม
โอ้ยมาต้อนรับสนุกสนานเป็นปรากฏการณ์จนกระทั่งพรรคคู่แข่งเนี่ยหวั่นใจเลยอ่ะเฮ้ยโอ้ยการต้อนรับลุงตู่มันขนาดนี้พอออกมา ก้าวไกลกวาดเรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่พูดออกมาว่าที่แพ้สงครามเลือกตั้งเนี่ยเป็นเพราะการสื่อสารออนไลน์และ
อืม อืม อืม
I.O. เงี้ยอันนี้มันเป็นสมมติฐานถ้าจะมองในลักษณะทางวิชาการและ
ครับ
นักวิเคราะห์เนี่ยต้องใช้การวิจัยที่จับต้องได้นะครับกรุณา ตั้งงบประมาณไปทำวิจัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ พะเยา สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปถามผู้คนแถวนั้นว่าทำไมถึงไม่ตกเป็นเหยื่อของ I.O.
อืม
และโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งเขามาล้างสมองประชาชนดูซิว่า
อืม
คนแถวนั้นเนี่ยเขาจะเลือกอะไร
อืม
ซึ่งนั่นน่ะจะเป็นตัวแปรนะครับ
อืม
ว่าทำไมไม่ชอบหัวหน้าพรรคหล่อๆ อย่างคุณพิธาหรือนะครับ
อืมอืม
ชอบคนหน้าตาแบบคุณธรรมนัสหรือว่า
อืม
คุณ <laughs> อนุทินอะไรอย่างนี้เหรอนะครับ
อืม
ทำให้เป็นวิชาการครับ มันจะได้ใช้เป็นกลยุทธ์สำหรับพรรคต่างๆในการเลือกตั้งต่อไป
ครับ อืม ครับ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand